เซจี้บุสเกตครับทำสถิติเป็นนักเตะที่ลงเล่นในเกมเอลคลาซิโกมากที่สุดตลอดกาลนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เอาละครับก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกช่องทางในการติดตามของตะลุมบอลนะครับทั้งทาง TikTok นะครับทาง YouTube รวมไปถึง Facebook ด้วยครับฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเอาละครับย้อนกลับไปในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเกมฟุตบอลโกปาเดลเรนะครับเกมที่เรอัลมาดริดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมอย่างบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมโคปาเดลเรเลกแรกนะครับเกมนี้นะครับเซจี้บุสเกตก็นำลูกทีมนะครับลงเล่นนะครับให้กับทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนั่นเลยทำให้ในเวลานี้นะครับเซจี้บุสเกตนะครับสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ลงเล่นในเกมเอลคลาซิโกมากที่สุดตลอดกาลครับโดยในเวลานี้นะครับเขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบหก เกมด้วยกันนะครับนั่นเลยทำให้ทางเซจี้บุสเกตนะครับทำสถิติแซงหน้าสองนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่และเซคิโอรามอสครับซึ่งลงเล่นในเกมเอลคลาซิโกไปก่อนหน้านี้คนละ สี่สิบห้า นัดครับตอนนี้บุสเกตทำไป สี่สิบหก เกมด้วยกันโดย สี่สิบหก นัดที่ลงเล่นนะครับทางเซจี้บุสเกตพาบาร์เซโลนาชนะเรอัลมาดริดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะครับถือเป็นสถิติที่ดีมากๆครับและฤดูกาลนี้ครับทางเซจี้บุสเกตก็มีโอกาสบวกสถิติเพิ่มได้อีกครับเพราะว่ายังเหลืออีกสองเกมด้วยกันที่จะเจอกับทีมอย่างเรอัลมาดริดครับก็คือเกมโกปาเดลเรในเลกที่สองและเกมลาลิก้าสเปนด้วยครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสถิติในการลงเล่นเกมเอลคลาซิโกนะครับมันจะจบลงตัวเลขที่จำนวนกี่นัดนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้สี่สิบหก นัดจะหานักเตะสักคนหนึ่งที่จะมาทำลายสถิติของเซจี้บุสเกตก็ถือว่ายากพอสมควรแล้วละครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของเซจี้บุสเกตตลอดเวลาที่ผ่านมาในการเล่นเกมเอลคลาซิโกคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เอาละครับสองคู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมนะครับคู่แรกครับในเวลาตีสามตรงเชียร์ทีมอย่างนีชในลีกเอิงฝรั่งเศสไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างโอแซทีมอันดับที่สิบหกของตารางครับสำหรับทีมอย่างนีชครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ถือว่าโหดมากครับแปดเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสชนะคู่แข่งไปหกเสมอสองไม่แพ้กับใครนะครับทีเด็ดของพวกเขาครับอยู่ตรงที่เกมในบ้านด้วยเลยครับแปดเกมหลังสุดในการลงเล่นในบ้านในเกมลีกครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับสถิติถือว่าดีมากๆวันนี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างโอแซซึ่งถือว่าโดยรวมผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างดีนะครับห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ถ้าเกิดไปย้อนดูให้ลึกนะครับสถิติการออกไปเยือนของโอแซนะครับยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับสิบเอ็ดเกมหลังสุดในการออกไปเยือนในเกมลีกปรากฏว่าชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้ครับนีสกำลังฟอร์มดีแบบนี้เล่นในบ้านก็ถือว่าสุดยอดด้วยก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่นีสสามารถเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสี่สิบห้านาทีครับให้เชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดเอสตาดิโอดาลุสครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างฟามาริเกานะครับสำหรับทีมอย่างเบนฟิก้านะครับผลงานฤดูกาลนี้ถือว่าร้อนแรงมากในเกมลีกโปรตุเกสครับเล่นไปยี่สิบสองนัดนะครับชนะคู่แข่งไปสิบเก้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสถิติในการลงเล่นในบ้านที่เอสตาดิโอดาลุสในเกมลีกฤดูกาลนี้นะครับเล่นไปสิบเอ็ดนัดชนะคู่แข่งไปสิบเสมอหนึ่งไม่แพ้กับใครครับฟอร์มโดยรวมถือว่าโคตรโหดครับสำหรับทีมอย่างเบนฟิก้าวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างฟามาริเกานะครับซึ่งสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกก็ไม่ค่อยดีนะครับชนะสองแล้วก็แพ้ไปสองครับฟอร์มการเล่นยังไม่แน่นอนครับและสถิติในการออกไปเยือนสามนัดหลังสุดในลีกก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกัน Head to Head คู่นี้เจอมาเข้าไปดูย้อนหลังครับห้าเกมหลังสุดเบนฟิก้าชนะไปสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยครับดังนั้นเกมนี้ครับก็คงจะมาหยุดทางเบนฟิก้าลำบากนะครับได้เล่นในบ้านเกมนี้ด้วยสองประตูเบนฟิก้ายิงถึงครับในเกมนี้เอาละครับสองคู่ชูชื่นในคืนนี้ของผมนะครับในเวลาตีสามตรงเชียร์ทีมอย่างนิชตีสี่สิบห้าครับเชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ที่หยิบยกมาพูดคุยที่ชัวร์ที่สุดสำหรับผมนะครับให้เชียร์ทีมอย่างนาโปลีไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านครับรับการเยือนทีมอย่างลาซิโอทีมอันดับที่สี่ของตารางครับสำหรับทีมอย่างนาโปลีครับฤดูกาลนี้ใช้คำว่าตอนนี้เป็นว่าที่แชมป์ไปได้เลยนะครับสำหรับนาโปลีเพราะแต้มนี้ห่างจากทีมอันดับสองพอสมควรนะครับแล้วนาโปลีครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ถือว่าอย่างโหดครับยี่สิบเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมเซเรียอิตาลีชนะคู่แข่งไปถึงสิบเก้าเกมด้วยกันนะครับนักเตะอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนครับควิซ่าควารัสเคเลียท็อปฟอร์มมากในฤดูกาลนี้แนวรับของลาซิโอก็คงจะต้านทานพวกเขาลำบากนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างลาซิโอซึ่งถือผลงานโดยรวมช่วงหลังอาจจะดีขึ้นมาก็จริงครับสองเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะมาสองเกมรวดแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังนะครับเจอเจ็ดเกมหลังสุดเป็นทีมอย่างนาโปลีครับทำได้ดีกว่าเยอะมากชนะไปถึงหกเกมด้วยกันครับดังนั้นเกมนี้ Head to Head ก็ดีกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ดีด้วยก็เชื่อว่านาโปลีเล่นในบ้านเกมนี้จะเก็บสามแต้มไปอีกหนึ่งเกมเกมนี้เชียร์นาโปลีไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตะลุมบอลในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ